สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ในวงการพระกรุนะครับพระเก่าเนี่ยจะมีกรุหนึ่งเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างจะมีความหายากครับจริงๆพระกรุเนี่ยสร้างเยอะนะครับ ก็ตามคตินิยมแล้วครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับแต่ตอนเปิดกรุออกมานะครับก็ พบค้นค้นพบประมาณ ห้าหมื่น องค์นะครับประมาณ สองสี่แปดแปด ปัจจุบันเนี่ยแตกหักนะครับเสียหายชำรุดมากนะครับ คาดว่าน่าจะเหลือน้อยมากๆนะครับสภาพที่ไม่หักเนี่ยนะครับ เหลือน่าจะหลักร้อยหลักพันองค์นะครับบางกระแสก็ว่าเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย องค์บางกระแสก็ว่าเหลือประมาณห้าร้อยองค์นะครับแต่ผม เอาไม่ฟันธงแล้วกันแต่ว่าเป็นพระที่หักง่ายจริงแล้วผมเคยทำแตกไปไปองค์หนึ่งนะครับ ก็ รู้สึกเสียเสียดายครับเพราะว่าขนส่งรอบรอบที่แล้วนะครับเราเราแพ็คแล้วเราประมาทเกินไปนะไปใส่กล่องนะครับพระก็เลยแตกพระกุสามปลื้มเนี่ยเป็นพระที่มีความเปราะบางนะครับ ที่เปิดกุออกมาหลักหมื่นองค์สมัยก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะหักครึ่งมั่งเปื่อยมั่งอะไรมั่งนะครับก็จะเหลือองค์ที่แกร่งๆนะครับที่จะ อยู่มาถึงปัจจุบันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูมาดูเนื้อหากันดีกว่า อ่ะองค์นี้นะครับพระกรุวัดสามปลื้มนะครับ ก็พิมพ์สมาธินะครับกลีบบัวนะครับมี ขนาดประมาณ สี่เซนครึ่งสี่เซนนะครับเชื่อกันว่าสร้างโดยเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนี นะครับผม สมัยต้นกรุงนะครับถือว่าเป็นพระที่นักสะสมนะครับควร แก่การมีนะครับก็จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับตั้งแต่ มีโซนที่เป็นเนื้อผงน้ำมันแบบจมน้ำมีคราบนะครับยันที่เป็นส่วนที่ไม่ค่อยโดนน้ำจะออกเป็นเขาเรียกถั่วเหลืองคั่วนะครับทีนี้เราต้องเข้าใจธรรมชาติของพระกุที่เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเวลาจมน้ำไม่จมน้ำจะมีลักษณะต่างกันนะครับจมน้ำก็จะมีปะทุมีคราบฟองเต้าหู้ขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นลักษณะทั่วไปนะครับถ้าพี่ๆดูคราบกุจมน้ำแบบนี้ได้ก็ดูบางขุนพรหมได้นะครับก็ดูวัดเงินคลองเตยได้ก็ดูวัดปากบางได้ก็ดูหลายๆวัดได้เลยแหละครับนะครับสวยมากนะครับ คือช่องผมนะครับพี่ๆพระกระแสไปถึงไหนผมไม่รู้ครับผมเล่นแต่พระเก่าพระกรุนะครับเน้นคุณค่านะครับไม่ได้เน้นมูลค่านะครับแต่ดีแน่นอนนะครับบางองค์เป็นพระที่ถูกลืม ซื้อพระช่องผมเมียไม่ด่าแน่นอนนะครับรัตนะพระเครื่องไทยสวัสดีครับ